สัญญาณเตือนภัยกำลังดังลั่นไปทั่วตลาดการเงินโลก เม็ดเงินมหาศาลกำลังไหลออกจาก Bitcoin และ Ethereum ETF ในอัตราที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่การปรับฐาน แต่มันคือการส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงระลอกใหญ่ที่กำลังจะสั่นสะเทือนทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อมั่น
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือการพังทลายของระบบการเงินแบบเก่า ระบบที่ขับเคลื่อนด้วยหนี้สิน และในเวลาเดียวกันเทคโนโลยีใหม่กำลังก่อตัวขึ้นเพื่อเข้ามาแทนที่ ทั้งบล็อกเชน ปัญญาประดิษฐ์ แล้วก็ควอนตัมคอมพิวติ้ง นี่คือช่วงเวลาแห่งความโกลาหลครั้งประวัติศาสตร์ ที่เต็มไปด้วยอันตรายและโอกาส เราจะมาดูกันว่าโลกกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางไหน
ปรากฏการณ์ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดตอนนี้คือเงินทุนจำนวนมหาศาลที่ไหลออกจาก 2 กองทุนยักษ์ใหญ่ Bitcoin และ Ethereum ETF
ใช่เลย
แต่ที่น่าสนใจกว่าคือทิศทางของเงินที่ไหลออก มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันกำลังมุ่งหน้าไปสู่สินทรัพย์กลุ่มใหม่
ถูกต้อง เงินทุนระดับสถาบัน และ Wall Street กำลังเคลื่อนย้ายอย่างมีนัยสำคัญ พวกเขากำลังถอนตัวออกจากสินทรัพย์ที่ถูกมองว่าเป็นแค่ทองคำดิจิทัล แล้วหันไปหาสิ่งที่จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินจริง
เราจึงเห็นว่า XRP และ Solana ETF ยังคงยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่ง
ๆ สวนทางกับตลาดโดยรวมเลย
มันเหมือนกับว่านักลงทุนรายใหญ่กำลังส่งสัญญาณว่าเกมกำลังจะเปลี่ยน พวกเขามองข้ามเรื่องมูลค่าไปสู่เรื่องประโยชน์ใช้สอยแล้ว
ใช่เลย
และที่น่าสนใจไปอีกคือ มีการพูดถึงการทำนายของ AI ว่า XRP จะพุ่งขึ้นในไตรมาสแรกของปี 2026 เรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไร
การทำนายของ AI ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ มันคือการประมวลผลแนวโน้มที่กำลังเกิดขึ้นทั้งหมด AI มองเห็นการเคลื่อนไหวของเงินทุนสถาบัน มองเห็นการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็มองเห็นกรอบเวลาที่กฎระเบียบต่างๆ จะมีความชัดเจน
ทุกอย่างมันสอดคล้องกัน
ใช่ ทุกอย่างชี้ไปที่ช่วงเวลาประมาณปี 2026 ว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ
หมายความว่าปี 2026 จะเป็นปีแห่งสงคราม ETF ที่แท้จริง
สงครามที่แท้จริง
การต่อสู้จะไม่ใช่แค่ระหว่างคริปโตกับเงินดั้งเดิมอีกต่อไป แต่เป็นการต่อสู้กันเองภายในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัล
เพื่อแย่งชิงตำแหน่งโครงสร้างพื้นฐานหลักของระบบการเงินใหม่ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือการวางหมากครั้งใหญ่ของกลุ่มทุนที่มองเห็นอนาคต พวกเขากำลังเดิมพันกับเทคโนโลยีที่จะรองรับการทำธุรกรรมมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ทั่วโลก นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่ายุคสมัยของระบบการเงินเก่ากำลังจะปิดฉากลง
การเคลื่อนย้ายของเงินทุนครั้งใหญ่นี้ ดูเหมือนจะเป็นเพียงอาการเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่กว่ามาก มีมุมมองที่น่าตกใจระบุว่า ระบบธนาคารแบบดั้งเดิมที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เหลือเวลาอีกไม่ถึง 60 เดือน
ไม่ถึง 60 เดือน
มันเป็นคำกล่าวอ้างที่รุนแรงมาก อะไรคือเหตุผลที่สนับสนุนความคิดแบบนี้
เหตุผลหลักคือระบบการเงินปัจจุบันมันทำงานบนโมเดลที่ล้าสมัยอย่างสิ้นเชิง มันขับเคลื่อนด้วยหนี้และทำงานผ่านตัวกลางจำนวนมาก
ทำให้เกิดความล่าช้าและต้นทุนมหาศาล
ในขณะที่เทคโนโลยีบล็อกเชนสามารถทำการชำระบัญชี และโอนมูลค่าได้แบบทันที ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าอย่างเทียบไม่ติด มันคือการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
เหมือนกับการเปรียบเทียบระบบ SWIFT ที่ธนาคารใช้กันอยู่ทุกวันนี้ว่าเป็นเหมือนเครื่องแฟกซ์
ใช่
ในขณะที่บล็อกเชนคืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมาก
คือมันยังทำงานได้ แต่มันไม่มีประสิทธิภาพและกำลังจะถูกแทนที่
และเราได้เห็นสัญญาณของการดิ้นรนจากยักษ์ใหญ่แล้ว อย่างกรณีของ JP Morgan ที่ต้องหันไปพึ่งพาเครือข่ายของวีซ่า
เพื่อพัฒนาบริการด้านบล็อกเชนและ Stablecoin ของตัวเอง
นั่นแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ผู้เล่นที่ใหญ่ที่สุดก็ยังตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนี้
แล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญจะมาถึงเมื่อไหร่ ที่จะทำให้การชำระเงินผ่านบล็อกเชนกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคน
จุดนั้นคือปี 2026 เมื่อกฎระเบียบต่างๆ มีความชัดเจน และสถาบันการเงินส่วนใหญ่เริ่มนำเทคโนโลยีนี้มาใช้อย่างเต็มรูปแบบ เมื่อนั้นเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างพื้นฐาน
และนั่นคือเส้นตายที่แท้จริงของธนาคารในรูปแบบเดิมที่ไม่ยอมปรับตัว
ถูกต้อง
มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่ยังเป็นเรื่องของผลตอบแทนด้วย สิ่งที่เรียกว่า สงครามผลตอบแทนหรือ yield wars คืออะไร แล้วทำไม stablecoin ถึงกำลังเอาชนะตลาดเงินของธนาคาร
สงครามผลตอบแทน คือการแข่งขันเพื่อแย่งชิงเงินทุนของผู้ฝากเงิน ในอดีต คนจะฝากเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ หรือตลาดเงินของธนาคารเพื่อรับดอกเบี้ย
แต่ปัจจุบัน
ปัจจุบัน ผู้คนสามารถนำเงินดอลลาร์ไปแลกเป็น stablecoin และนำไปฝากในแพลตฟอร์ม DeFi เพื่อรับผลตอบแทนที่สูงกว่าที่ธนาคารเคยให้ได้หลายเท่าตัว
นี่คือการโจมตีโดยตรงไปยังแหล่งเงินทุนของธนาคาร
และธนาคารไม่มีทางสู้ได้เลยในเกมนี้
เท่ากับว่าระบบเก่ากำลังถูกโจมตีจากทุกทิศทาง ทั้งด้านประสิทธิภาพ เทคโนโลยี และด้านผลตอบแทนทางการเงิน
การล่มสลายดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
แต่แน่นอนว่าผู้คุมกฎอย่างธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดต้องพยายามทำอะไรบางอย่าง พวกเขากำลังเคลื่อนไหวอย่างไรในตอนนี้
เฟดกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่ากับดัก พวกเขาได้เปลี่ยนนโยบายอย่างเงียบเสียบ โดยเริ่มอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบอีกครั้ง
พูดง่ายๆ คือการพิมพ์เงินรอบใหม่
ใช่ แม้จะไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ
ทำไมพวกเขาต้องทำแบบนั้น ทั้งที่เงินเฟ้อยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่
เพราะเศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตอย่างแท้จริง ตัวเลขการว่างงานที่ประกาศออกมาล่าสุดพุ่งขึ้นไปแตะ 4.6%
ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 4 ปี
เฟดรู้ดีว่าหากปล่อยให้ตลาดแรงงานพังทลาย มันจะนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงกว่านี้มาก พวกเขาจึงต้องเลือกพิมพ์เงินเพื่อพยุงสถานการณ์เอาไว้ก่อน
แต่นั่นก็เหมือนกับการดับไฟด้วยน้ำมันใช่หรือเปล่า การพิมพ์เงินเพิ่มเข้าไปในระบบที่มีเงินเฟ้อสูงอยู่แล้ว มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก
ถูกต้องที่สุด นี่คือสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก สหรัฐกำลังติดอยู่ในกับดักหนี้สินอย่างสมบูรณ์ ดอกเบี้ยจ่ายจากหนี้สาธารณะได้กลายเป็นรายจ่ายอันดับ2ของประเทศไปแล้ว
แซงหน้าค่าใช้จ่ายด้านกลาโหม
แค่สวัสดิการสังคมเท่านั้น วิธีเดียวที่จะจ่ายหนี้และพยุงเศรษฐกิจไปพร้อมกันได้ คือการพิมพ์เงินเพิ่ม
ซึ่งสิ่งนี้มีปลายทางเดียวคือภาวะเงินเฟ้อรุนแรงหรือ hyperinflation
ไม่มีทางอื่น
แล้วภายในเฟดเองมีความเห็นเป็นเอกฉันท์หรือไม่กับการดำเนินนโยบายที่เสี่ยงขนาดนี้
ไม่เลย ภายในเฟดกำลังเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง มีกลุ่มที่เรียกว่าผู้ไม่เห็นด้วยในเงามืด ซึ่งเป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่คัดค้านการลดดอกเบี้ยและการพิมพ์เงินอย่างหัวชนฝา
พวกเขารู้ว่ามันจะนำไปสู่หายนะ
แต่เสียงของพวกเขาก็ไม่ดังพอที่จะหยุดยั้งแรงกดดันทางการเมืองและเศรษฐกิจที่ต้องการสภาพคล่องในระยะสั้นได้
มันคือพายุที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ปัญหาการจ้างงาน ปัญหาเงินเฟ้อ และปัญหาหนี้สินมหาศาลกำลังจะระเบิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมด
ใช่เลย
ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ ดูเหมือนจะมีความหวังเดียวที่ทุกคนพูดถึง นั่นคือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI
AI ถูกมองว่าเป็นยาวิเศษ ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาทุกอย่าง เพราะมันเป็นเทคโนโลยีเดียวที่สามารถสร้างการเติบโตของ productivity growth ได้ ในระดับที่จะทำให้เศรษฐกิจโลกเติบโตแซงหน้าภาระหนี้สินมหาศาลนี้ได้
พูดง่ายๆ คือต้องทำให้เค้กมันใหญ่ขึ้น เร็วพอที่จะกลบหนี้เก่าได้ทั้งหมด
แต่ในขณะเดียวกัน AI ก็เป็นเหมือนดาบสองคม
มันคือความหวังในการเติบโต แต่ก็เป็นตัวเร่งหายนะสำหรับตลาดแรงงานด้วยเช่นกัน
จริง
ตอนนี้เราเริ่มเห็นแนวคิดที่น่ากลัวจากเหล่า CEO ที่มองว่าการปลดพนักงานออก แล้วแทนที่ด้วย AI คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุด
ในการลดต้นทุนและเพิ่มกำไร นี่คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติกำลังจะเผชิญ มันนำไปสู่คำถามพื้นฐานที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณค่าของทุนมนุษย์กลายเป็นศูนย์
เมื่อแรงงานของคนส่วนใหญ่ไม่มีค่าอีกต่อไปในทางเศรษฐกิจ
เพราะเครื่องจักรและ AI สามารถทำได้ดีกว่า ถูกกว่า และไม่เคยหยุดพัก
แนวคิดเรื่องรายได้พื้นฐานถ้วนหน้าหรือ UBI จึงถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงบ่อยครั้ง ว่าจะเป็นทางออกสำหรับปัญหานี้
แต่ในอีกมุมหนึ่งมันกลับถูกมองเป็นเส้นทางไปสู่การล่มสลายของสังคม
เพราะอะไร
เพราะ UBI ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ มันเป็นเพียงการให้ปลา แต่ไม่ได้สอนวิธีจับปลา ในระยะยาว มันจะทำลายแรงจูงใจในการทำงาน และสร้างสรรค์นวัตกรรมนำไปสู่การล่มสลายของผลิตภาคโดยรวม
ภาพอนาคตที่น่ากลัวที่สุดคือโลกที่เหมือนในภาพยนตร์ Hunger Games
ที่มีคนกลุ่มเล็กๆ เพียงหยิบมือเดียวเป็นเจ้าของเทคโนโลยี และเครื่องจักรทั้งหมด
ส่วนประชากรที่เหลือต้องดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินช่วยเหลือจากรัฐ กลายเป็นผู้พึ่งพิงโดยสมบูรณ์
ถูกต้อง
และที่น่ากังวลคือ ยังไม่มีผู้นำประเทศไหนกล้าออกมาพูดถึงปัญหานี้อย่างจริงจัง
ทุกคนยังคงพูดถึงแต่ด้านบวกของ AI โดยหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงผลกระทบด้านลบที่จะเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ของโลก
โลกกำลังต้องการแผนการรับมือการเปลี่ยนผ่านของทุนมนุษย์ในยุค AI อย่างเร่งด่วนที่สุด
ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เรากำลังเดินเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่การปฏิวัติอุตสาหกรรม และเรายังไม่มีแผนที่เลย
ท่ามกลางภาพอนาคตที่ทั้งน่าตื่นเต้นและน่าหวาดหวั่นนี้สำหรับนักลงทุนที่กำลังเผชิญกับความผันผวนอย่างรุนแรงในปัจจุบัน ควรจะวางกลยุทธ์อย่างไร มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจของนักลงทุนระดับตำนานอย่างเคที่วูดที่กำลังเคลื่อนไหวสวนทางกับตลาด
ในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังตื่นตระหนกและเทขายสินทรัพย์เสี่ยง แคที่วูดกำลังทำในสิ่งที่เธอทำได้ดีที่สุด
นั่นคือการเข้าช้อนซื้อ
การเข้าช้อนซื้อหุ้นและสินทรัพย์คริปโตที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมในราคาที่ร่วงลงมาอย่างหนัก เธอเชื่อมั่นว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในการลงทุนในเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนแปลงโลกในอนาคต
มันคล้ายกับบทเรียนจากช่วงฟองสบู่ .com แตกในยุค 2000 ที่บริษัทอินเทอร์เน็ตจำนวนมากล้มละลาย
แต่สุดท้ายเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตก็ได้เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล บริษัทที่รอดมาได้อย่าง Amazon หรือ Google ก็กลายเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่
ใช่เลย
ถูกต้องช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่ จะเจ็บปวดและเต็มไปด้วยความผันผวนเสมอ มีคำกล่าวที่ว่า คุณต้องยอมซื้อกุหลาบแม้ว่ามันจะมีหนามแหลมคม
หมายความว่าคุณต้องยอมรับความเสี่ยงและความเจ็บปวดในระยะสั้น
เพื่อที่จะได้ครอบครองสิ่งที่จะสวยงามและมีค่ามหาศาลในระยะยาว นักลงทุนที่ไม่มีความแข็งแกร่งทางจิตใจมากพอ จะถูกสลัดออกจากตลาดไปในช่วงเวลานี้
ดังนั้นบททดสอบที่แท้จริงของความแข็งแกร่ง ทั้งของนักลงทุนและของเทคโนโลยีใหม่นี้กำลังจะมาถึง
บททดสอบสุดท้ายของบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมด จะเกิดขึ้นเมื่อโลกเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่จริง ๆ หากเทคโนโลยีเหล่านี้สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่า ไม่ใช่แค่สินทรัพย์เก็งกำไร แต่เป็นสินทรัพย์หลบภัย
หรือเป็นระบบเศรษฐกิจคู่ขนานที่สามารถเคลื่อนไหวสวนทางกับตลาดหุ้นแบบดั้งเดิมที่กำลังพังทลายได้
ถ้ามันทำได้
และถ้ามันทำได้
นั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริง จะเป็นสัญญาณให้เงินทุนสถาบันอีกมหาศาลที่ยังรอดูอยู่ข้างสนามหลั่งไหลเข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ นั่นคือการประกาศชัยชนะอย่างสมบูรณ์ของระบบการเงินใหม่
และจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริง
ใช่
นี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินสมัยใหม่ ทุกการตัดสินใจที่เกิดขึ้นนับจากนี้จะมีความหมายอย่างยิ่งต่ออนาคต
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ถ้าชอบการสนทนาแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องของเราไว้